คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือน คลิปนี้ถือว่าเป็น Special คลิปเป็นคลิปพิเศษมากนะคะ ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้ทุกท่านมากๆ หากกิ่งฟ้าว่างนะคะ ก็เป็นดวงของคนทั้ง 7 วันประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ แต่ส่วนท่านใดที่ชอบดูเป็นแบบ 12 ราศีมากกว่านะคะ ประจำเดือนเลยอาจารย์ลงไว้ครบเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นอาจารย์จะทำเป็นประจำเลยนะคะ ก็อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ที่อาจารย์พินตัวเองเอาไว้นะคะ หรือว่าบางท่านถนัดในการเข้าช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า เข้าไปใน playlist ที่เขียนว่าดวงเดือนเมษายน 2564 คุณก็จะเห็นครบทุกราศีคุณก็ไปเลือกรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงทั้ง 7 วัน หรือจะดูควบคู่กันก็ได้ ก็ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ก็อย่างเช่นเคย อาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติเป็นแนวทางนะคะ อาจารย์ก็จะมีพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะ ก็คลิปนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มนะคะว่ามันเป็นคลิปที่อาจารย์ไม่ได้ทำลักษณะนี้แบบนานแล้วพอสมควรนะคะ เคยทำเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วคือย้อนไปนานมากนะคะ ก็เห็นหน้ากิ่งฟ้าบ้าง อาจจะไม่เห็นบ้างนะคะ ไม่ต้องเบื่อกันนะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเฉพาะบางคลิปเท่านั้นเองนะแล้วก็ขออภัยสำหรับ background ที่ค่อนข้างจะรกรุงรังมากๆเลยนะคะ คิดว่าเป็นสไตล์แล้วกันธรรมชาติ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ อาจจะมี backdrop ให้มันดูดีกว่านี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ให้ฟังคำทำนายแล้วก็ดูไพ่ของกิ่งฟ้าแทนละกันเนาะตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเช้าวันอังคารเรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่าค่ะ Relaxation, Divine support, Joy, Openness, Enlightenment, Decision, Innocence, Fulfillment โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นนะ ในเรื่องการงานต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ย คุณจะต้องเคลียร์งานเก่าเยอะพอสมควร หรือว่าเอางานเก่าออกมาทำหรือว่า ประหนึ่งกลับมา renovate หรือว่ากลับมารื้อฟื้นความจำอีกรอบหนึ่งหรือทบทวนบทเรียนประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเรียนรู้จากงานเก่าก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานในแนวลักษณะเดิม หรือต้องเคลียร์อะไรเดิมๆประมาณนี้นะคะ มันมีแบบเดิมๆเก่าๆ หรือว่า ช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นนะ ถึงแม้งานมันอาจจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะต้องบอกตรงๆนะ งานเข้ามาเยอะมาก แต่คุณยังโชคดีคุณอาจจะมีแบบมีคน support มีลูกน้องมีเจ้านายที่ดี หรือว่ามีแบบเพื่อนร่วมงาน co-worker ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังก็คือเรื่องความคิดของเราในบางครั้ง บางที ความคิดของเราเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะ mood swing นะคะ หรือบางทีเหมือนเปรียบเทียบฟังระดับฮอร์โมนของเราอ่ะมันเหมือนแบบมันสวิงไปสวิงมา หรือว่ามันมีเรื่องที่เราต้องแก้ไขเยอะมันทำให้เราเครียดก็ได้นะคะ บางท่านอารมณ์ปกติเลย แต่มันมีเกิดความเครียดขึ้นมา มันทำให้เรารู้สึกว่า อึดอัดใจนะคะ คือมันถ้าปัจจัยหลักๆอ่ะมันมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ปะปนกันในช่วงนี้นะคะ คือความทุกข์มันอาจจะเกิดกับว่าปัญหาในเรื่องการงานที่เราต้องแก้ไขเยอะ แต่พอเราเคลียร์เสร็จแล้วมันก็จบสิ้นอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณช่วงนี้วาทศิลป์คำพูดคำเจรจา แล้วก็การพลิกแพลงสถานการณ์ของคุณค่อนข้างเด่นมากๆ ต้องเรียกว่าเด่นสุดๆเลย ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาค่อนข้างโดดเด่นมากตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะคะ เรียนรู้ในการทำงานไปเรื่อยๆ หรือว่ามีการไปอบรม หรือว่าบางท่านช่วงนี้เนี่ยพูดอะไรก็ตามแต่มันดีมากๆ แต่ถ้าพูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยเช่นกัน ฉะนั้นคิดก่อนพูดเยอะๆนะคะ อย่าไปมีปัญหาทะเลาะกับใคร เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนมีคนทั้งรักเราแล้วก็ไม่โอเคกับเรา คือบนโลกนี้เป็นเรื่องปกติว่ามีคนรัก มีคนไม่ชอบเรา มีคนเกลียดเราหรือคือมันเป็นปกติของมนุษย์ เราไม่สามารถที่จะแคร์คนทั้งโลกหรือว่าให้คนทั้งโลกมารักเราได้นะคะ ฉะนั้นมันอาจจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างเป็นบททดสอบ เรียกว่าท้าทาย เป็นบททดสอบที่น่าท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างชัดเจนมากๆในช่วงนี้ และคุณจะมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเยอะ ตัดสินใจในที่นี้คือ งานคุณต้องเป็นเหมือนเป็นหนึ่งหัวหน้าที่ต้องตัดสินใจแทนทุกคน หรืออาจจะแปลว่าคุณตัดสินใจที่จะทำงานตรงนี้ต่อ หรือว่าฉันจะโละงานตรงนี้ไม่เอาแล้ว ไปทำงานที่อื่นทำงานที่ใหม่ เหมือนมันเป็นการลาออกจากที่เดิมก็เป็นได้นะ เพราะพลังงานมันขึ้นว่าอาจจะจบจากสิ่งเดิมที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ที่มันไม่ใช่แนวของเราและไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่รู้สึกว่าดีมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณช่วงนี้เนี่ย ให้พยายามหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำหรือว่าหมั่นกระทำความดีนะเพราะว่าช่วงนี้พลังงานเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอย support คุณแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาในรูปแบบคำว่าทำความดีแล้วจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรูปแบบคำว่ายิ่งคุณทำดีเขาก็จะดลจิตดลใจให้คนรอบข้างคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเราที่ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะอาจารย์ก็เลยคิดว่าไอ้บางสิ่งบางอย่างที่ คุณจะสบายใจมากขึ้นมันเป็นอาจจะเป็นบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเคยผ่านมาแล้วเคยทำมาแล้วแต่อาจจะต้องปรับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของเรานะคะเราทำได้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณอ่ะคุณเป็นคนเก่งแล้วก็สมองของคุณค่อนข้างโลดแล่นมากในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆแล้วกันนะคะอะไรที่มันไม่ดีพยายามละทิ้งเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีอะไรปะปนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะใครที่ทำอาชีพนะคะเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์นะคะอย่างที่อาจารย์บอกต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นทางถิ่นที่ไม่อยู่ติดกับที่เด่นมากๆหรือว่าอาชีพที่ต้องใช้การตัดสินใจตลอดเวลาหรือหน่วยฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรีบโชะโชะโชะหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเซลล์นะคะคำพูดนะคะเด่นเด่นจริงๆนะคะเรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเรียนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง protection ขึ้นมานะคะ clear your energy โอ้เรียกว่าต้องอ่านหนักเหมือนกันบางท่านเนี่ยรู้สึกเกิดความเครียดเหมือนกันนะคิดเยอะคิดมากเกิดความเครียดรู้สึกว่าวิตกจริตนะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเฟลกับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะคือมันไม่สามารถที่จะให้ทุกอย่างได้ดั่งใจอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะต้องเฟลก่อนที่จะได้ดีบางท่านอาจจะต้อง สอบตกก่อนที่จะได้ดีบางท่านอาจจะต้องแบบไปรับประสบการณ์ก่อนที่จะได้ดีนะคะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะสอบตกนะคะแต่หมายถึงว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้คะแนนไม่โอเคหรือว่าไปลองสอบเพื่อรู้แนวทางก็เป็นได้นะคะบางท่านบอกว่าถ้าสอบที่นี่ไม่ได้อาจารย์บอกเสมอคนเรามีความเก่งและพรสวรรค์แตกต่างกันคุณอาจจะได้อีกที่หนึ่งก็ได้แต่ถ้าในลักษณะนี้ถ้าคุณมีความพยายามไปเรียนเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมเรียนพิเศษเพิ่มเติมไปติวเพิ่มเติมอาจารย์คิดว่าคุณมีโอกาสที่จะสอบผ่านเหมือนกันนะคะแต่มันเหมือนกับว่าคุณต้องมีความพยายามให้มากยิ่งกว่านี้เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่า คุณเองต้องอดทนให้มากกว่าปกติบางท่านอ่านหามรุ่งหามค่ำตาเป็นหมีแพนด้าบางคนขี้เกียจต้องเรียกว่าถ้าขี้เกียจปุ๊บอะมันก็ไม่ได้ผลนะคะคืออย่าลืมนึกถึงคนที่เขาเสียให้เราเรียนด้วยนะคะในกรณีเรายังไม่ได้แบบจ่ายเงินเองอย่างเงี้ยอย่างตอนที่อาจารย์เรียนอาจารย์ก็ต้องยกตัวอย่างตัวเองเนาะเพราะว่า ตอนที่อาจารย์เรียนอาจารย์น่ะเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่อาจารย์เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองมีความพยายามมากกว่าคนอื่นเขาด้วยความพยายามเนี่ยมันทำให้เรามีแรงผลักดันมากกว่าคนอื่นเขาอาจจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหลายเท่าหลายเท่ามากๆนะคะแต่เราอาจจะได้คะแนนที่ดีมากกว่าคนที่เก่งก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งอาจารย์ก็เคยประสบกับตัวเองว่าคนที่เก่งเขาเก่งอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวเขาหรอกเขาขึ้นหิ้งอยู่แล้วเขาเก่งนะคะเขาอัจฉริยะอยู่แล้วแต่เราไม่เก่งแต่เราต้องมีความพยายามมากกว่าเขาเหนื่อยหน่อยแต่นั่นมันคือการฝึกตัวเองที่มันก้าวไปอีก step อีกขั้นนะคะในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะพลังงานของคุณก็เลยเป็นช่วงว่าช่วงนี้ต้องอ่านหนังสือแบบเยอะการบ้านอาจจะเยอะมีหลากหลายสิ่งต้องทำเยอะต้องเรียกว่าเยอะสิ่งไปหมด <laughs> นะคะอดทนสู้ๆดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็ท่องกับตัวเองไว้นี่คือการฝึกตัวเองมันคือสีสันและรสชาติของชีวิตของเรานะคะ <laughs> นั้นอดทนสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง belonging ขึ้นมา surrender ขึ้นมา understanding ขึ้นมาขออีกใบหนึ่ง โอเค empowerment นะคะต้องบอกก่อนว่าการเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้มันมีมาเยอะเหมือนกันแต่มันมีเหตุที่คุณต้องใช้ออกไปเยอะด้วยเช่นกันอาจจะใช้ไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือว่าทำศัลยกรรมเสริมสวยเสริมหล่อก็เป็นได้หรือว่าหมดไปกับการซื้อของที่สนองนี้หรือสนองกิเลสตัณหาเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าการเงินของคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่มันมีเหตุที่ว่าเข้ามาปุ๊บอะมันมีเหตุต้องออกไปเยอะหรือว่าบางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูชดใช้หนี้สินค่ะหนี้สินหนูรุงรังค่ะแต่เป็นหนี้สินของความสุขบางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรที่มันเป็นจำเป็นนะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรนะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นของคุณก็จะเป็นของคุณในกรณีบางท่านเนี่ยอาจจะมีมรดกตกทอดคุณอาจจะได้มาแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของล้ำค่าของมีค่าอาจจะมีคนเอาของดีๆมาให้เราเอาของขวัญมาให้เรานะคะแล้วก็รวมถึง ตัวคุณเองนะอาจารย์มองว่าเงินของคุณมันเข้ามาตามปกติอะค่ะมันไม่มากไม่น้อยคือปกติมากๆหรือว่าพอๆกับเดิมนะคะแล้วก็พลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ขอพูดเสริมไปเลยแล้วกันนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกสายตาของเราด้วยบางท่านเนี่ย คือบางท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพได้ด้วยอะค่ะอาจจะไม่ได้สายตาเสมอไปอาจจะเป็นส่วนอื่นนะคะอาจารย์เลยบอกว่าบางท่านอาจจะทำศัลยกรรมอยู่แล้วก็เหมือนอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่ถ้าไม่เนี่ยคือมันอาจจะเป็นสุขภาพของตัวเราเองหรือคนในครอบครัวหรือเปล่าอันนี้ดูเป็นแนวทางอย่านำไปเครียดนะคะดูเป็นเพื่อเป็นไกด์เฉยๆเนาะเพราะว่ามันเหมือนมีการเสียเงินไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นหรือว่าเราต้องใช้นั่นเองนะคะเรามาเริ่มดูนะคะในเรื่องความรักและนะคนโสดอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีความรักมาหลากหลายรูปแบบแล้วก็ได้หรือเป็นคนที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องความรักที่จะเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะแล้วก็คนคนนี้เขารู้สึกมีความจริงจังจริงใจกับเรามากๆนะคะแล้วก็คนคนนี้อาจจะเจอกันผ่านการทำงานหรือว่า มีโอกาสเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีคนแนะนำให้รู้จักหรือ มีสื่อกลางอะทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันบางท่านอาจจะรู้จักกันที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานแนะนำให้รู้จัก หรือว่าทำงานโคกันก็ต้องเจอกัน หรือว่าเจอกันผ่านพวกแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ก็สแกนกรรมแล้วก็ดูคนดีๆด้วยละกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนไว้ใจได้แม้กระทั่งเจอตัวกันเราก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดี ให้ศึกษากันนานๆไม่ต้องรีบร้อน แต่อาจารย์มองว่ามันจะมีเข้ามาเหมือนกัน ถ้าสมมติเราเปิดใจ ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรในตัวเอง มันก็จะมีเข้ามาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณค่อนข้างล้น จริงๆอ่ะเขาอาจจะชอบเราเพราะว่าเรามีเสน่ห์เรามีความสามารถเราเป็นคนเก่งก็ได้นะ หรือว่าเขาเห็นใน character ของเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดึงดูดเขาก็เลยอาจจะเข้ามาหาเราหรือว่าแอบมองเราอยู่ไกลๆก็เป็นได้นะคะ แต่เอาเป็นว่ามันมีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาสูงมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่แก่วิชานะคะหมายถึงว่าประสบการณ์ในชีวิตเขาเยอะไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องความรักนะหรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้ หรือว่าอายุพอกับเราหรือน้อยกว่าเรา แต่เขาดูมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูมีภูมิฐานดูดี มีชาติตระกูลอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะยังไม่ชัดเจน อาจารย์มองว่ามีโอกาสพัฒนากันต่อนะ ได้คุยกันมากขึ้น รู้สึกดีกันมากขึ้น ถึงขั้นได้ขอกันเป็นแฟนหรือว่าสละโสดนั่นเองนะคะ หากเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะ แต่อาจารย์มองว่าได้พัฒนากันค่ะ ถ้าเอาเป็นว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นเข้ามา แต่อาจารย์มองว่าคนที่คุณคุยอยู่ หรือว่าคนที่คุณคุยกับเขามากที่สุดอ่ะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนากันต่อ หรือว่ารู้สึกดีต่อกันมากขึ้น หรืออาจจะมีการบอกชอบกัน หรือว่ารู้เป็นในๆว่าเฮ้ย เราชอบแกส่งสัญญาณกันแล้วนะว่ามันชอบกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันสูงแบบสูงมากๆจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนต้องระมัดระวังอย่างเดียวคือทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์และเรื่องการเงิน ถ้าไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์และการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องบุตรเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวมากมายนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือยังรักกันเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไรเผลอๆเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรเข้ามาก็ตามแต่มันมีปัญหาลุกลามเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ ก็มีสติกันมากๆแล้วกันนะ คิดถึงตอนที่รักกันใหม่ ๆด้วยละ ก็อีกหนึ่งอย่างอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้ถ้าคิดจะมีนะคะ แต่ถ้ายังไม่อยากมีก็ป้องกันดีๆแล้วกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเนี่ยเห็นไหมท้องอ่ะ มีโอกาสนะคะสำหรับบางท่าน แต่บางท่านอาจจะเป็น LGBTQ บางท่านอาจจะแบบ รับบุตรมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเลี้ยงหลาน หรือว่าแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวก็ถือว่าเป็นลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณทั้งสองคนถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจให้คุยกันเปิดใจคุยกันมันจะเข้าใจมากขึ้น ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วไม่พูดกันมันจะเป็นการเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะระเบิดในที่สุดนะคะ มันจะไม่ใช่เรื่องดีนะ ฉะนั้นมีอะไรพยายามคุยกัน แต่ถ้ามีปัญหามันจะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์มาว่ามันยังปรับกันได้อยู่นะคะ หรือว่าต้องเข้าใจซึ่งกันและกันมาก แล้วก็ต้องรู้จักกันให้อภัยซึ่งกันและกันพอสมควรนะคะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะช่วงนี้อาจจะน้ำหนักขึ้นนิดนึง หรือว่าอุดมสมบูรณ์ ทานอร่อยนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะอาจจะเป็นได้สูงว่า ช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือด เรื่องความดัน ปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัว เรื่องระบบเลือดต่างๆนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องพวก ความร้อนในร่างกายอะค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้พวกโลหิตทุกๆชนิดอะค่ะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพกันดีๆแล้วกันนะคะ พยายามเลือกทานของที่มีประโยชน์ หรือพยายามที่จะทานคลีน หรือว่าทานผลไม้หรือว่าอาจจะไปออกกำลังกายจะช่วยได้เยอะนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมา แต่มันไม่ใช่ปัญหาที่แบบหนักหนาจนน่ากลัวนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าให้กับคนด้อยโอกาสคนยากไร้ต่างๆ จะยิ่งดี อาจจะเป็นเสื้อผ้ามือสองก็ได้ที่ยังมีคุณภาพที่ดีคนอื่นยังใส่ต่อได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ให้กับ ผู้ป่วยด้อยโอกาสตามโรงพยาบาลต่างๆ มีเยอะมาก มันเกี่ยวกับเรื่องพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ อย่างเช่นแพมเพิร์ส หรือว่าที่รองสำหรับผู้ป่วยต่างๆนะคะในการแบบเหมือนเขาเข้าห้องน้ำอ่ะอย่างนั้นอ่ะอาจารย์เรียกไม่ถูกขอโทษทีนะคะ เป็นแผ่นรองต่างๆ อาจารย์จะซื้อไปบริจาคประจำอาจารย์ก็ไม่เคยเรียกถูกมันเป็นแผ่นรองอ่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เขาแบบอาจจะลุกยาก เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำบุญแบบพวกอาจจะเป็นแชมพูยาสระผมแป้งอะไรเงี้ยก็ลองโทรไปถามในแต่ละโรงพยาบาลเขาต้องการแตกต่างกันนะคะ ลองไปหาดูเนาะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือแม้กระทั่งการสวดมนต์นั่งสมาธิให้กรวดน้ำลงดินด้วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นจิตบริสุทธิ์ที่เราตั้งใจจะทำการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วพระคาถาเงินล้านคือการเสริมแล้วก็นั่งสมาธิบ้าง ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นในการทำให้เกิดสมาธิอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนนะคะ หรือว่า อาจจะเกี่ยวกับพวกออกกำลังกายโยคะนะคะ อะไรที่สร้างเสริมให้เกิดสมาธิหรือฟังเพลงสบายๆในแต่ละวันละจากสื่อโซเชียลสักหลายๆชั่วโมงนะคะ มันจะมีความสุขมากขึ้นจริงๆ ในกรณีบางท่านอาจจะจ้องจอคอมตลอด หรือว่าติดโซเชียลมากๆ ก็พยายามที่จะละจากตรงนี้บ้างนะคะ มันจะได้แบบไม่เสพอะไรที่มันแบบเครียดจนเกินไปนะ แล้วก็อย่าลืมพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญด้วยนะคะ ก็ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราก็อย่าลืมนะคะ ความกตัญญูสำคัญด้วยเช่นกันนะคะก็อันนี้ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเป็นสิทธิของตัวเราจะทำไม่ทำหรือว่าจะทำตามหรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะคะ เพราะอันนี้อาจารย์ได้แค่บอกเฉยๆนะคะ ทุกอย่างเรากำหนดมันเอง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็หมั่นกระทำความดี เพราะว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ IG ที่เป็นเหมือนชื่อช่องเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ